ทุกคนลวนจะเดินตัดสนามหญ้านี่นะจ๊ะ เพื่อที่จะไปใกล้กับต้นไม้หลายต้นที่ใบเขาวันนี้เหลืองมากเลยจ้ะทุกคน มาจ้ะทุกคนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกับลวนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าลวนชอบมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ แล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้า มาจ้ะ ออกกำลังกายด้วยกันเนาะทุกคนลวนเห็นลุงกินน้ำเดี๋ยวลวนจะถ่ายให้ทุกคนเห็นนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน ทุกคนมองเห็นหรือเปล่าจ๊ะนิดหนึ่งนะจ๊ะทางนู้นจ้ะลุงกินน้ำนะจ๊ะจ้ะทุกคน ทุกคนอีกจุดหนึ่งของลุงกินน้ำนะจ๊ะทุกคน สวยงามมากเลยจ้ะทุกคน ต่อวันของวันนี้ต้นไม้แถวนั้นก็เริ่มใบสีเหลืองเยอะเต็มที่แล้วนะจ๊ะทุกคนจ้าจ้ะลวนก็ซูมเข้ามาใกล้ๆให้ทุกคนได้ชมนะจ๊ะเดี๋ยวลวนจะเดินไปฝั่งนั้นเลยจ้ะทุกคนอ๋อมีคนเดินออกกำลังวิ่งออกกำลังกายด้วยจ้ะเมื่อกี้อ๋อจ้ะเดี๋ยวลวนจะเดินไปฝั่งใบไม้ที่จะร่วงจะเหลืองหมดในต้นนะจ๊ะเดี๋ยวลวนจะเดินไปฝั่งนู้นนะจ๊ะมาเลยจ้ะทุกคนมาออกกำลังกายเดินไปทุกคนลวนจะพาทุกคนเดินผ่านทะลุทางนู้นไปนะจ๊ะเพื่อที่จะพาทุกคนไปอยู่ในท่ามกลางระหว่างใบไม้สีเหลืองใกล้จะร่วงนะจ๊ะมาเลยจ้ะมาเดินกับลวนนะจ๊ะทุกคนจ้าฝนก็ตกมาอีกแล้วจ้ะมาจ้ะทุกคนเราเดินไปด้วยกันเนาะฝนตกก็จะมีน้ำขังหน่อยนะจ๊ะทุกคนระวังระวังร่มเนาะจ้ะมาจ้ะทุกคนจ้า ตอนแรกลวนว่าจะพาทุกคนชม ต้นไม้ในระหว่าง ทางที่ลวนเดินนะจ๊ะแต่ตอนนี้ก็ฝนตกก็เลยดูร่ม <laughs> แล้วก็ ในพื้นนะจ๊ะ แต่ก็มองเห็นบ้างนะจ๊ะทุกคน นั่นจ้ะเนาะใช่ถ้าลวนเอาร่มออกอย่างนี้ก็จะมองเห็นบ้างเนาะ จ้ะลวนก็จะไม่ พูดอะไรมากนะจ๊ะ ก็พาทุกคนเดินจ้ะ อืม อืมให้เลย อืม คนนี้เขาก็ ลวนก็ไม่รู้จักเขาหรอกจ้ะเขาเซฮัลโหลเฉยๆเนาะเพราะว่าเห็นเขาพาหมา เดินออกกำลังกายนะจ๊ะทุกคน <coughs> ตอนนี้จะมืดๆนิดหน่อยนะจ๊ะ อ่า กล้องอาจจะ เป็นมืดๆนะจ๊ะเพราะว่า จะอยู่ในร่มต้นไม้นะจ๊ะ ก็ไม่เชิงร่มหรอกจ้ะ <laughs> อืม จ้ะทุกคน ที่ลวนว่าจะพาทุกคนดูท่ามกลาง นั่นจ้ะ ที่ลวนเดินผ่านมาเมื่อกี้เนาะ ตอนนี้แดดออกแล้วจ้ะทุกคน <laughs> ตอนนี้แดดออก อ้าวทุกคนจ๋าเห็นไหมจ๊ะบรรยากาศจะเปลี่ยนแปลงมากเลยจ้ะ ฝนตกแดดออกเป็นอย่างนี้ อ่าบ่อยนะจ๊ะที่นี่นะจ๊ะ ช่วงนี้แดดจ้าแล้วจ้ะทุกคน จ้ะ เดี๋ยวก็ตกอีกจ้ะ เดี๋ยวบดเดี๋ยวตก แต่ตอนนี้ฝนหยุดนะจ๊ะลวนก็ขอเอาร่ม พับร่มไว้ก่อนนะจ๊ะทุกคน จ้ะ มาเลยจ้ะ พาทุกคนชมต้นไม้ ตอนฤดูใบไม้ใกล้จะร่วงจากต้นนะจ๊ะมันก็มีร่วงบ้างนะจ๊ะแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก นี่น้ำไหลนะจ๊ะทุกคน จ้ะ ทุกคนจ้ะ บรรยากาศ ตอนนี้นะจ๊ะ ว้าวฝนมาอีกแล้ว <laughs> ทุกคน ตกอีกแล้ว เดี๋ยวนะจ๊ะ กางร่มก่อนจ้ะ อืมจ้ะทุกคน ฝนตกฝนตก ลุงก็ต้องดูความปลอดภัยของตัวเองด้วยเนาะ เพราะว่าไม่มีใครนะจ๊ะทุกคน ตอนช่วงตรงนี้นะจ๊ะ จ้ะเมื่อกี้ลุงก็พาทุกคนผ่านมาทางฝั่งนู้นนะจ๊ะข้างหลังนะจ๊ะ ว้าวฝนตกแรงจ้ะ ทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่าจ๊ะ อื เสียงฝนตกแรงมาก เวลาผ่านป่าทางนั้นเป็นป่านะจ๊ะ นั่นจ้ะทุกคนลวนก็เลยต้อง คอยระวังนิดหน่อย <laughs> จะเป็นป่า แต่ลวนก็มองเห็นอยู่คนทางฝั่งนู้น เขาพาหมามาเดินนะจ๊ะ จ้ะอู้ ลวนอาจจะอยู่จุดนี้สักหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่า บังฝนนิดหน่อยจาก ร่มไม้นะจ๊ะทุกคน ฝนตก แต่ฝนตกที่นี่นะจ๊ะทุกคน น้อยมากเลยจ้ะที่จะมีฟ้าร้องนะจ๊ะเนาะ จะมีฟ้าร้อง มีบ้างแต่น้อยมากจ้ะทุกคนจ้ะ ลวนก็เลยไม่ เป็นไรที่ว่าอู้ตกหนักตกหนัก <laughs> ฝนตกหนักจ้ะ ว้าตกหนักเดี๋ยวพระลวนจะ ทุกคนได้ยินเสียงดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะจ๊ะ ตกหนักจริงๆทุกคน อืม เออทุกคนจ้า เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูน้ำ ในถนนนะจ๊ะในทางนะจ๊ะพาทุกคนเดินกลับย้อนหลังรถกลับย้อนที่ลวนมาเมื่อกี้นะจ๊ะ ทางที่ลวนเดินมาเมื่อกี้นะจ๊ะทุกคน ว่าเปียกฝนนะจ๊ะเพราะว่าลวนไม่ได้เอาร่มใบใหญ่มา ถ้าเอาใบใหญ่มาจะเป็นการดีมากเลยจ้ะทุกคน อ๋อเดี๋ยวก็ ทางเหมือนจะหยุดเนาะ จ้ะ คนจ้ะ อืม บรรยากาศ จ้ะน้ำไหล ทุกคนจ้าคลิปนี้ลวนก็ขอจบไว้แค่นี้นะจ้าทุกคนก็ พาทุกคนมาชมบรรยากาศแล้วก็ออกกำลังกายช่วงฝนตกนะจ้าทุกคนลวนก็ขอบพระคุณมากๆนะจ้าที่มารับชมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณมากจ้าขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขนะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า